ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็เจอกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 68 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ พฤหัสบดีที่14 สิงหาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา3คู่เนาะ3คู่3นอยก็จะมีนอย เฉพาะกิจนี่มาล่าง09นะครับแล้วก็มานอยปกติมาบน16แล้วก็นอย VIP เนาะมาบนเหมือนกันนะครับ97เนาะ แล้วก็ตัวเลขที่ มีในตารางแต่ลุงตั่น ไม่ดึงมาวางเนี่ยก็ยังมา1คู่เนาะ มาที่นอยพิเศษนะครับมาบน00นะครับท่านที่จับจุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้ 3เนาะ แถวที่2ได้ 8แถวที่3ได้0แล้วก็แถวที่4นี่ได้2เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ3 3แล้วก็4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2เนาะ8 8แล้วก็9ตัวนี้ก็จะเป็น7เนาะ0 0แล้วก็1นะครับตัวนี้ก็จะเป็น9 แล้วก็มาแถวที่4 2 2แล้วก็3นะครับตัวนี้ก็จะเป็น1เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่15สิงหาคม68นะครับลุงตั่นให้เด่น9เด่น9รอง1นะครับ พี่น้อง FC ชอบ9รูด9ชอบ1รูด1นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ10 30เนาะ31นะครับ47 71นะครับ83 84 92 97นะครับแล้วก็99เนาะ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่3ที่4เนาะก็เป็นคู่ ซ้ายเนาะเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้ก็คือ10นะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ขวานะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือ31ต่อมานะครับเป็นแถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ คู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับ83เนาะ ต่อมาเป็นแถวที่ 1ที่2นะครับแถวที่2เนี่ยเป็นคู่ ขวาไปซ้ายเลยเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือ92นะครับอีก1คู่นะครับเป็นแถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้ก็คือ97เนาะ ก็ได้มา ครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับงวดประจำวันที่15 สิงหาคม68เนาะ ลุงตั่นให้7กับ9เนาะเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
นะครับ
ลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางเนาะถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันเนาะก็เป็นตัวเลขที่ ใกล้เคียงกันเนาะ ก็คือ หลังจากที่มีการวางผลลัพธ์ครบ ทั้ง12ช่องแล้วนี่ก็จะมี ตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กันนะครับอยู่ในแถวที่2ที่3ที่4เนาะ ก็ สามารถที่จะ จับ คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องรับชมกันได้เนาะ ในกรณีที่เทียบสถิติตรงกับตำแหน่งเนาะซึ่งหลังจากที่ มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้1คู่เนาะก็คือ99เนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ